ก้าวไกลมีมติเอกฉันท์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงขับปูอัดพ้นพรรคคดีคุกคามทางเพศชี้ว่าการไปแถลงข่าวในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนั้นเป็นพฤติกรรมที่เรียกได้ว่าไม่สำนึกนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งหันหน้ามามองที่ทางสสของพรรคก้าวไกลที่มีกรณีปัญหาเรื่องคุกคามทางเพศนะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก็มีการแถลงข่าวของ อีกท่านหนึ่งที่เป็นสสปราจีนบุรีแต่ว่าสสกรุงเทพเนี่ยนะครับ ชัยยามพวานเห็นบอกว่ามีข่าวล่าสุด ซึ่งเกี่ยวข้องกับการไป ไปถูก พรรคก้าวไกลเนี่ยมีมติเอกฉันท์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงซึ่งพรรคก้าวไกลเองก็ทำหน้าที่อยู่ต่างจังหวัดในในเวลานี้ก็ต้องแถลงผ่านกันมาต่างจังหวัดนั่นแหละครับ จริงๆจะคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเห็นผลออกมาก็ในช่วงเช้าวันนี้เหมือนกันก้าวไกลมีมติเอกฉันท์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงขับปูอัดพ้นพรรคคดีคุกคามทางเพศชี้ว่าการไปแถลงข่าวในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนั้นเป็นพฤติกรรมที่เรียกได้ว่าไม่สำนึกนะครับ ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลภายหลังจากการประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลสสของพรรคเพื่อพิจารณาขับนายชัยยามพวานมั่น มั่นเพียรจิตหรือปูอัดสสกรุงเทพกทมเนี่ยนะครับ มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศทีมงานสาวทั้งสามรายเป็นรอบที่สองเนื่องจากไม่ได้ปฏิบัติตามข้อเสนอที่ทางคณะกรรมการบริหารพรรคภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขายังไม่ได้ขับออก แล้วก็เลยเป็นปัญหาเพราะว่าสสอีกคนนึงชื่อสสแจ้นะครับก็โดนตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วก็แถลงข่าวไปเมื่อวานเหมือนกันในการตอบโต้เรื่องนี้ นายชัยธวัฒน์บอกว่าระบุนะก่อนหน้านี้เนี่ย กรรมการบริหารพรรคก็มีมติกำหนดโทษไว้อยู่แล้วกับนายชัยยามพวานซึ่งพรรคเห็นว่านายชัยยามพวานมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศมีการพิจารณาลงโทษด้วยการตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมดในฐานะสมาชิกพรรคนอกจากนั้นกำหนดเงื่อนไขการคาดโทษด้วยว่าต้องไม่กระทำผิดซ้ำอีกรวมถึงกำหนดให้นายชัยยามพวานต้องแสดงความรับผิดชอบ ขอโทษผู้เสียหายเป็นสาธารณะ พร้อมกำหนดให้ชดเชยเยียวยาผู้เสียหายตามสมควรยุติการก่อกวนผู้เสียหายทั้งสามรายทั้งทางตรงและทางอ้อม กรรมการบริหารพรรคทำหนังสือถึงนายชัยยามพวานรับไปมาเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนซึ่งนายชัยยามพวานได้แถลงข่าวในวันที่สามพฤศจิกายนนะครับหลังรับหลังจากรับหนังสือหนึ่งวัน และปรากฏว่า พรรคเนี่ยเขาบอกว่าขีดเส้นใต้ข้อความนี้นะครับบอกว่า ยุติ การก่อความเสียหายนะทั้งทางตรงตรงและทางอ้อม นะ เอ่อทั้งหมดนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณชัยยามพวานพวานเนี่ยแถลงเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน ได้พูดถึงหนังสือดังกล่าวนะครับแต่หลังจากชัยยามพวานได้แถลง ต่อสาธารณกรรมการได้ประชุมกันอีกครั้งพิจารณาเห็นว่าการแถลงของนายชัยยามพวานไม่ได้เป็นไปตามมติของพรรค แต่อย่างใด นายชัยยามพวานหรือปูอัดเนี่ยกล่าวในทำนองที่ว่าหากเห็นว่าตนมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ ก็น้อมรับแต่โดยสาระเนี่ยกลับนำข้อมูลนี่ท่อนนี้นะครับ มันกลายไปเป็นที่ขัดกับมติของพรรคในครั้งแรกคืออย่าไปก่อกวนอย่าไปคุกคามเขายุติก่อความเสียหายนะทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่ว่าสาระสำคัญในการชี้แจงของวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยกลับนำข้อมูลของผู้เสียหายบางส่วน มาโชว์และแก้ข้อกล่าวหาอีกครั้ง ว่าตนมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้เสียหายเพื่อบอกเป็นในว่าไม่มีพฤติกรรมทางเพศตามมติที่พรรคได้สรุปไว้ครั้งที่หนึ่ง ซ้ำร้ายการแถลงบางส่วนยังได้เปิดเผยข้อมูลตัวตนที่เชื่อมโยงไปยังผู้เสียหายว่ากลายเป็นใคร เห็นบอกตอนแรกเนี่ยครอบครัวยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นคนไหนแต่พอเอาข้อมูลส่วนนี้พูดเล่าเรื่องในอดีตย้อนความกันเนี่ยกลายเป็นพ่อแม่ของผู้เสียหายเนี่ยรู้ทันที ว่าคนในครอบครัวโดนอะไรไปบ้าง จะจริงหรือเท็จไม่ทราบนะครับแต่ข่าวมันไปอย่างนั้น นอกจากแสดงความข้อความแล้วเนี่ย ยังกล่าวถึงสูทและเนคไท นะสิ่งนี้ทำให้เห็นว่าการแถลงข่าวของนายชัยยามพวานไม่เป็นไปตามคำสั่งนำไปสู่การประชุมต่อมา เป็นครั้งที่สอง นายชัยยามพวานแถลงและเปิดเผยตัวตนผู้เสียหายซึ่งพรรคพยายามระวังมาตลอดทำให้เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวผู้เสียหายรู้ว่าลูกสาวเป็นผู้เสียหายผมได้เข้าพบครอบครัวและขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นคุณพ่อผู้เสียหายยืนยันว่าการที่เขาซื้อเนคไทและสูทให้นายชัยยามพวานเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการแสดงความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะที่นายชัยยามพวานตั้งใจจะสื่อนะ การประชุมวันนี้คณะกรรมการบริหารพรรคและสสเข้าร่วมชื่อนะฮะในการประชุมกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านบางท่านก็ติดโควิดบางคนติดภารกิจกรรมาธิการ ติดภารกิจส่วนตัว มติที่ประชุมเห็นตรงกันเป็นเอกฉันท์ว่าการแถลงและการกระทำของนายชัยยามพวาน ถึงวันที่สี่พฤศจิกายนได้ขัดต่อมติพรรค ไม่แสดงความรับผิดชอบไม่ขอโทษอย่างจริงจังซ้ำร้ายยังสร้างความเสียหายซ้ำแก่ผู้เสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อมที่ประชุมจึงมีมติให้นายชัยยามพวานพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับ ซึ่ง การพ้นจากสมาชิกพรรคก็เหมือนกับการโดนขับออกจากพรรคนั่นแหละครับต้องหาพรรคใหม่ในการสังกัด เมื่อสสพรรคกทมหายไปหนึ่งเขตที่ประชุมจึงพิจารณาให้สสเขตใกล้เคียงไปทำงานให้พี่น้องประชาชนแทนนายชัยยามพวานคือสสกายณัชชายบุญชัยอินสวัสดิ์และสสไอซ์รัชนกศรีนอกนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์